สวัสดีค่ะ วันนี้มาสาธิตวิธีการชำระเงินค่างวดรถมอเตอร์ไซค์ผ่านแอปพลิเคชัน K Plus นะคะ ของธนาคารกสิกรไทยค่ะ เรามาเริ่มจากการกดเข้าสู่ระบบนะคะ จากนั้นให้กดธุรกรรมเพื่อเข้าสู่หน้าหลักค่ะ เมื่อใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เข้าสู่หน้าหลักต่อด้วยการกดจ่ายบิลค่ะ แล้วกดที่ช่องค้นหาด้วยชื่อหรือรหัสค่ะ ท่านสามารถพิมพ์ชื่อของบริษัทเราได้เลยค่ะ S และเลข หนึ่ง สอง ตัวเป็นภาษาอังกฤษนะคะ จากนั้นก็เข้ามาที่หน้าชำระเงินของบริษัท เอส สิบเอ็ด กรุ๊ป ค่ะ ให้ท่านกรอกเลขที่สัญญา เก้า หลักในช่องรหัสลูกค้านะคะ และใส่จำนวนเงินที่ต้องการชำระในช่องของจำนวนค่ะ เรียบร้อยแล้วให้กดต่อไปค่ะ จากนั้นจะปรากฏหน้าที่ให้ท่านตรวจสอบความถูกต้องนะคะ ให้ท่านตรวจสอบความถูกต้องของเลขที่สัญญา เก้า หลัก เพราะจะไม่ขึ้นชื่อของผู้เช่าซื้อให้นะคะ และตรวจสอบจำนวนเงินให้ถูกต้องนะคะ เรียบร้อยแล้วกดยืนยันค่ะ สลิปยืนยันการชำระเงินของท่านจะถูกบันทึกไว้ในโทรศัพท์นะคะ เพียงเท่านี้ท่านก็ชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันได้เรียบร้อยแล้วค่ะ